พี่น้องเอ้ย
เห็นเทิงผ้ามันฮอดลูกฮอดเมียบาด
บ่ เอ้าพี่น้องเอ้ย มาเห็นบ่อนสวยๆงาม
ยังถ่ายคลิปบ่น่ะ
ถ่ายคลิปได้บ่จันเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
เนาะสบายดีเออพี่น้องเนาะ
<laughs> โดยสบายดีและสวัสดีคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็อยู่ในเมือง ต่ออีกคลิปที่2คลิปที่3แล้วพี่น้องเอ้ยเดียวไปเดียวมาก็งามหูงามตาเนาะ
เวลาประมาณนี้แหละบ่เตียงเอ้ยกำลังงาม แขกคนเพิ่นมาอาบแดดตอนค่ำๆมันบ่มีแดดแล้วนะพี่น้องเอ้ยเนาะแบบห่ม
บ่มีแล้วเหรอวะ
โอ้ยแต่คนงามๆพี่น้องเอ้ยเนาะคนในเมือง
โดย
ประมาณนี้แหละ
แนวกินแนวอยากก็มีแต่แนวแซ่บๆ
โอ้ เรื่องลืออำลำ หมากทุเรียน
เจ้า บ่คิดอยากบ่บ่เอาบ่
โอ้เพื่อสิเมื่อฮอดมันก็เน่ากันนั่นหมดแล้ว
ฮะ
<laughs> มันแพงเตียงเลยเขาเบิ่งกว่าหั่น
เอ้า แพงบ่ บ่กล้าซื้อดอกเนาะ
งีมหนึ่งทำได้ฮอด 400-500 บาทพู
โอ้ยแล้วแล้วฉัน
บ่ได้ดอกข่อย
โดย
เนาะเงินเข้าไปเมื่อกี้นี่ก็มีแต่แนวจากได้ว่าเตียงเลย
บ่มีเงิน
มีเงิน
แนวแพงๆกระเป๋าก็ยังอินเดียว <laughs>
<laughs>
อ๋อข่อยจักแล้วข่อยได้ว่าข่อยรอเพิ่นเนม
เนียมใส่กับเนียมใส่กระเป๋า
เซล เนมใส่กระเป๋าบัดที่นี่ โอ้ย
บ่เอาไปของข่อยนี่นี่กระเป๋า
เอาไม้ก่อน
ทนอยู่เลยพี่น้องนี่เนาะนี่
สูตรไม้ก่อน
ถอดเอาเลยบ่
ใช่เฮ็ดแบบขอดเลย
ถอดเลย
โธ
มันก็บ่ได้สอดแขนแล้ว
่
เออ
หิวเลยป่ะสินี่
เยอะๆเลยแล้วบาทที่นี่คือ
กำไว้ตัวมันขาดนะกะ
จำไว้แล้วบ่อยคนเห็นเด้
คิดไว้
คือว่านี่เนาะ
คือแล้วคือแล้วคือแล้ว
เจ้าสิปวดแขนสิล้มถิ่มอยู่เนาะ โอ้ เจ้าบ่ได้สอดใจ
MK
ไปสบัดนี้ไปเลาะเบิ่ง มีหยังแนวกินแนวอยาก
คนกำลัง รูมออกมาจากห้างได้พี่น้องเลยเนาะ
ออกมาเที่ยวเด้
กำลัง
กลับแล้ว 4:30
ใหญ่เลยพี่น้องนี่เนาะ มีแต่ห้างใหญ่ๆ ขึ้นไปเมื่อกี้นี่ก็ปู๊ดพี่น้องไอ้ชั้น6ชั้น7พุ่นน่ะเนาะ แต่ก็บ่ได้ซื้อไปสั่งดอกพี่น้องบ่มีเงินขึ้นไปเลาะเบิ่งซื้อได้มีแต่แนวแพงๆ ในกินได้อยากตลาดก็โอ้ยก๋วยเตี๋ยวบ่แม่นชามละ100กว่าบาทพุ่นบ่ ปาโธ่
เรียนเนี่ยเจ้ามักได้ไปเตียงเลยฮะ
ลูกใหญ่ลูกใหญ่บ่บ่จัน
แนวข่อยมักอยู่แต่ว่ามันก็
แพงโพดบ่
เนาะ
ไปเบิ่งว่าฮะเนาะแพงขนาดนั้น
มาเบิ่งดู
อันเลาะเบิ่งซื่อๆเด้อบ่ซื้อเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> พี่น้องเด้อ <laughs> พี่น้องเฮา3คนนี่แหละ <laughs> ฮะ
ลูกใหญ่แท้
600 บาท
600กว่า
สองยิ้มสองยิ้ม
700
ปอ
300ว่าซั่น400 500 ยิ้มเดียว 300
มันอย่าเกินมันนี่ดมมากินมันก็พอว่าจานเลย
1,500
1,500
ลมเมา
นี่300นี่น้อยนี่300พี่น้องเอ้ย
เรื่องลำลำขอส้มเลยนะครับเด้อ
ครับผม เอามีคือกันเนาะ โอ้ยมีเพลงพี่น้องเอ้ย มีหยังกันนะพ่อจัน ป้าข่อยจะกินนั่นได้ข่อยกระปู
ปูย่าง
โอ้ สองนี่ทั้งปูทั้งกุ้งนี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งไปเอากระยาดอกเนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้ว
ปลา กระปู กุ้งปูไข่ พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นเปิดเพลงเนาะ เปิดเพลงดังมีลิขสิทธิ์แน่นอนพี่น้องเอ้ย อ๋อผู้ห่าง เกี่ยวคู่เกี่ยวกอด
เจ้าขายนี่เลยนะนี่นะ
อยู่โฮมตีนเป็ดบ่เจ้าตีนเป็ดบ่
พี่บอลนี่บอลนี่ค่อยคายนะบอลนึง
อืม
พอมี3บอลเด้
สามหม่องสามบอน
นี่ใช่ก็มองนี่
อ้าวรถมีพี่น้องเอ้ย
เรียกสนุกสนานอยู่
ที่ สยาม
นี่ อาจารย์เลยค่อยคายอยู่นี่แหละตะกี้นี่
อยู่ใจตั้งนี่บ่
เดี๋ยวอันมาตุนจะ อยู่มองอะไรก็อยู่นี่แหละ อยู่นี่เลยนะค่อยคายแกแม่น
เลยบ่
แล้วก็หันขึ้นมาพี่
ที่จุดเกิดเหตุพี่น้องเอ้ย
แล้วก็มองต้นไม้นั่นพี่น้องเอ้ย
อีเป็ด
แม่นเพราะมันมีสามจุดเด้ แล้วก็ขยับไปพุ่นอีก มองบ่เตียงขายลูกชิ้นตะก้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่นี่แหละ
สมัยอยู่นี้
สมัยขายลูกชิ้น เป็น ลูกจ้างเพิ่นพี่น้องเนาะขายอยู่นี่แหละ เดี๋ยวจะไปชี้จุดมองอยู่ลังสิตล่าสุดพี่น้องเอ้ย คน
ตายคักเนาะ
โคตรโพพี่น้องเอ้ยเนาะ
กำลังเลิกเนาะกำลังออกมาจากห้าง
โอ้ยโทษครับ เขาจะไปทางไหนบ่จัน
แล้วแพทินัมดู
แพทินัมบ่ ไปย่างไปผู้ไป
เพิ่นขึ้นนี่เพิ่นสิไปเรียกอยู่ ขาลงไปเรียกลงยากนะ
บ่เพราะว่ามัน
ลงนี่สิบ่เมื่อยปานใดเนาะ
แม่น เล่งนุ่มท่วงเด้ เวลาลงจะขึ้นมันดืบขึ้นนะ ตัวนั้นเปิดไม้ตัวนั้นเนาะ
ทางก็เปิด อีที่ข่อยเมื่อบ้านเลยประเทศเลย้
โอ ย
มักเก็ตเนาะเดอะมักเก็ต
โอ้ยข่อยจะขี่ลิฟต์มันเป็นกระจกนะบ่จัน
ยากนะ
ฮะ ย่านบ่ เป็นแต่ฮักแต่เพลงเถอะ พี่น้องเนาะ โอ้ย เราหาเงินไปเฮ็ดหยังนี่ล่ะ ทุนการศึกษาเหรอ โอ้ยหาเงินไปเฮียน
เงินไปเรียน
พี่น้องเอ้ยน่ารักน่ารักนี่พี่ชายเหรอ อ๋อหนูชื่ออะไรครับ หนูชื่ออะไร ชื่อพิมพ์อายุกี่ปีแล้ว8 ปีน้องพิมพ์ อายุ8 ปีอ่ะเดี๋ยวพี่ช่วยเนาะ40 บาทจ้า
25 บาท
ครับ
26 บาท
สู้ๆนะครับ เรียนเก่งๆ สู้ๆสู้ๆ ไปพี่น้องเลย
เอา
ฮะ
เอา
เอา
ที่เจ้าเนี่ย
โอ้สบายดีสบายดี
โอ้ย
FC บ่มาจะใช้นั่น
เอามาในสุขุมวิท
สุขุมวิทหยุดงานบ่มื้อนี้
เลยเอาเห็น
เอา
ตั้งแต่อยู่มุกดาหารที่ว่าไปส่งน้องโม่
บ่ อ๋อ
ติดตามอยู่
ขอบใจขอบใจสิไปใช้นี่
ที่ครับ เมื่อห้องเลย
กลับมือห้องมาเที่ยวบ่
ไม่เห็นเรียกอยู่
โอ้เฮ็ดเวียกอยู่ใช่น่ะ
เพิ่นก็เฮ็ดเวียก คนลาวคือกันบ่
คนลาวอยู่บ้านใดก็
เซโน
อยู่ซิโน่นี่
บ้านชยามงคลเด้
โอ้ยใกล้ๆกัน
หกแน่เนาะสัญญา
โอ้ยหลังตลาดเลย
หลังตลาดเลย
เอาดิเบิ่งอยู่ตีละไปส่งเมียเราเลย
อ๋อ
ทุกจังหวัดเขาก็อยู่ทุกจังหวัด
ฮั่น รักข้ามโค้งฮั่น โอเคโอเคโอเคเดินทางปลอดภัย เจอ FC พี่น้องเลยเนาะ
ที่บ้านเดียวกัน
ตั้งแต่สมัยตะกี้แต่ก่อนนี่อันนี้ยังบ่มีเลยว่าอาจารย์เนี่ย อันนี้ยัง
ยังบ่ทันเกิดบ่
สมัยค่อยมานี่ยังบ่มี
ย่างผ่าน
แม่น
หนทาง
แม่น ย่างข้ามทางเหรอ
แม่นว่ามาทันเบิดกันเนาะ
ทัน
นั่นก็ศูนย์อาหารเพื่อนมาเตียงเลย ขึ้นไปนี่ซับซิกินอะไรกัน
บ่ เพิ่นเอาเงินเอาคำมันใช้ช่างบ่ดอกเรียแท้เนาะ เว้ยพี่น้องเอ้ย ทางออกครับผม เพิ่นสิออกได้
ติดพี่น้องในช่วงนี้ เนาะ
บ่แห้งแมลงเฮาเมื่อสิได้เลิกแหน่จักหน่อย
โดย
เพิ่นปิดเท่าไหร่ก็4 ทุ่มครึ่งบ่4 ทุ่มบ่
นี่บ่
แม่นห้างเซซัน
แม่นประมาณ4 ทุ่ม 4 ทุ่มคนออกมาหมดแล้ว4 โมงกลางคืน
แม่นพี่น้องเอ้ย ในเมือง บ้านนอกเขาในเมืองพี่น้องเอ้ย โถ่ แต่พี่ก็ยังบ่มีนี่
นี่ยังเป็น66อยู่
แม่นยัง66
ส่วน
จะตึกตะห่างพี่น้องเอ้ย
ดูแบบนี้แหละแต่ละมื้อ อยากจะนั่งที่ว่าวัน นั่งนอนหน่อย แต่ว่ามันดึงแหละเนาะ
มันลึงเนาะ
แม่นซิกเลยพี่น้องเอ้ย
เฮาอยู่บ้านนอกบ้านนา
ผู้ห้องก็อยู่พุ่น
บ่
ภาคตึกสูงตัวนี้ไป
อยู่ในตึกกันนั่นบ่
บ่อยู่ลุม <laughs> อยู่ใกล้ๆนี่แหละเดียวเห็นอยู่ฮะ
อ๋อ
ป้ายดำ
พี่น้องเอ้ย ลิฟต์เข้าไปพุ่นบัดนี้เชื่อมต่อกันเลยบัดนี้เนาะ คักอยู่คักอยู่ ล่มลื่นพี่น้องเอ้ยโอ้ย คักแน่ดีแล้วบาดนี้ เพราะว่าแต่ก่อนทำไมบ่เตียงมานี่ มาเฮ็ดงานอยู่นี่พี่น้องเอ้ย ที่ยังเป็นแบบประมาณนั้นแหละ ประมาณนั้นแหละ ยังบ่ได้แบบว่านี่ก็ยังหกๆอยู่นะ
โอ้ย
เพิ่นเอาสังกะสีกั้นไว้อยู่แต่ก่อน ของแสนแสบนี่ยังคือเก่าบ่เปลี่ยนแปลงเนาะ เป็นเมืองที่ ผู้ใด พออายุแก่โตไปกันเนาะ เป็นเมืองที่วุ่นวายเพิ่นบอกกันนะพี่น้องเอ้ย แต่ส่วนหลายคน เพิ่นแบบพอเพียงแล้วแบบว่าพ่อกับการชีวิตใช้อยู่ในเมืองนะเพิ่นก็บ่อยากอยู่พี่น้องเอ้ย ไปอยู่บ้านนอกบ้านนาแบบสงบสงบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็เซลฟี่มาพี่เด้อ นี่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศแบบนี้นี่ ต้องมาเบิ่งอยู่พี่ ต้องมาเบิ่งอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
น้ำประตูน้ำ
นี่คือประตูน้ำเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศประตูน้ำนี่นะพี่น้องเอ้ยต้องเป็นแบบนี้
ยามแลงๆ
เนาะ
ประตูน้ำ
นี่คือจุดศูนย์กลางเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแยกประตูน้ำ เนาะมีแต่ห้าง นี่ก็ห้างเพชรน้ำแล้วก็นั่น ตึกใบยก เนาะพี่น้องเนาะใบยกซองแล้วอาจารย์เนาะ
แม่
ตึกใบยกซองพี่น้องเอ้ย
ยกสองมายกสามอยู่หันเบิด
มองที่ เพิ่นขึ้นส้มวิวหั่นเนาะ แต่บ่เตียงก็สิบ่ได้ขึ้นดอกพี่น้องเอ้ย บ่มีเงินขึ้นดอก ส้มวิวซื้อก็700 บาทบ่เพิ่นว่า
แม่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปส้มแถว2ชั้น3ชั้นนี่ก็ได้มั่งเฮาเนาะ บ่แพงปานใดนี่นะพี่น้องเอ้ยขึ้นมองขึ้นฟรีนะ ไปพี่น้องเอ้ยเข้าไปในน้ำกันบัดนี้ ทางใดมองกัน
แล้วยังจะมีจุดบ่อนนั่งดินอยู่ฮะ
ไป พี่น้องเอ้ยลงไปสักเล็กสักหน่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พาเลาะเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ในเมืองมื้อนี้พาเลาะในเมืองพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนบรรยากาศมีแต่ บ่เตียงเปิดคลิปมายามใดก็เห็นแต่ พาเลาะ ป่าเลาะดุงพี่น้องเอ้ยเนาะ เลาะอยู่ ตามทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ มาแบบในเมืองเนี่ยจักหน่อย พี่น้องเอ้ยเนาะ ที่โท
นั่งบนนั่งดินข้างหน้านี่ใคร
โดย
ตึกเสื่อม นี่เป็นเรื่องตึกใหม่ ตึกเก่าเป็นน้ำเก่า
พื้นที่นี้แต่ที่ราคานี่แพงบ่ให้เว้าพี่น้องเอ้ย ที่ดินแถวนี้ เมืองที่บ่หลับบ่นอนเพิ่นว่า บ่มีหลับบ่มีนอนพี่น้องเอ้ย รถล่างคนตื่นมานี่มีตลอด24 ชั่วโมง บ้านเฮานี่คำ เด็กๆไปจักหน่อยนี่เงียบกริบเลยพี่น้องเอ้ย บ่คนขี้ย้านคือบ่จันนี่เพราะ ร้อนอยู่ดอก นี่มองนั่งลิ้นบ่
ชมวิว
ชมวิว
ตึกเสื่อม
พี่น้องเอ้ยเนาะ
กาดทายเท่ได้อยู่เนาะ
กาดทายเท่ว่าซั่น
เย็น
เอาขยะไปทิ้งก่อน
ดอย
เออ
โอ้
โอ้ยบาดนี้ที่นี่ย่างลายก็เมื่อยบาดที่นี่
ยพี่น้องเอ้ย
แข้งปวดขาเลยติ
ฮะ
ขอ
นั่งรถไปยัง
นั่งได้บ่
นั่งก่อน
นั่งก็ได้อยู่ดอกนั่งคุยกันนี่โอ้ย
เกี้ยงขนาดเนาะ
ดอย เกี้ยง
เที่ยงกันขึ้น
เกี้ยงขนาดพี่น้องไงเกี้ยงดี
เอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย โอ้
นั่น
เป็นช่องคำสิบ้านนอกเขานี่เป็นช่องหุบเขาได้แบบนี้
แล้วนี่พี่น้องไง
ทางนี้ก็เป็นภูเขา
อยู่ช่องอยู่ดื้อบ่
เทิงพุ่นเป็นบอนนอนได้ป่ะเตียงไง
บ่นอนเนาะ
แมนคอนโด
บ่กล้านอนดอกข่อย
ออก
สูงช่ำเนาะ
บ่แม่นนั่นน่ะเดียวไปก็เห็นคนอยู่บุมับบุมับอยู่นั่นน่ะ
<laughs>
เป็นแต่เงาพี่น้องเอ้ย
เนาะ
สูงขึ้น
ตายแบบนี้ บ่ไหวแบบนี้น่ะ
ใส่เบิ่งก่อน
ค่ำค่อยค่ำลงแรงมากเลยนะพี่น้องเอ้ย
น้ำก่อนพี่น้องเลย
บ่
ย่างลายก็แห้งบ่
ว่าแล้วก็เฮากินแต่น้ำได้มื้อนี้เนาะ
เย็นดี เขายังไม่ได้กินอยู่
มันก็ได้กินข้าวอยู่
กระต้มขนม
เออ เออ
เป็นลมบ่
ดมแม่หอมไหน
ใกล้แล้ว
<laughs>
ตาห่วงไทย
กลับไปนี่เขาว่าเอาน้องมู่ออกจากโรงพยาบาลเจ้าเขาโตเลย
<laughs> โอ้หอมนี่เด้บ่เตียงเอ้ย
เข้าใจ
แบบว่า มัน
แก้ได้เด้เป็นวินเป็นเวียนนี่
แออัดเด้ วินเป็นเวียนได้เรื่องเลยนี่
ถ้าชื่อจักบาทก่อน
เท่าไรก็50 กว่าบาทนี่แหละ
50 กว่าบาท
ในห้างค้าข่อยมีเด้อ
บ่
มี
อันค่าเจ้ามีบ่
โอ้ยเดี๋
มี
โอ
ยวข่อยเมื่อ้
ย
ซื้อน้ำจัน
ไม่ชื่อแล้ว
เอาเก็บไว้ก่อน นี่
เลย
สดชื่น
เอานี่ทั้งเมเพิ่น โทรมาเลยล่ะนี่
เอาหับเพิ่นก่อนหับเพิ่นก่อน
เพิ่นว่างเลยบ่เตียงเลย
เออ
บ่เตียงเลย คำมาบัดหิวข้าวหิวน้ำได้บาทนี่
บ่ หิวก็ต้องไปกินนะยากยัง
เขาบ่ได้กินได้มื้อนี้เนาะ
ทันได้กิน
กินแต่ข้าวต้มขนม
กินแต่ข้าวต้มขนมชิมไปเรื่อยๆรถ ลืมฮอดข้าว ที่นี่
ยากบาด
บัด
หิวแล้ว
ติดเฉดน้ำประตูเลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอาหิวข้าวไปหายากกิน ไปหาลงไปหากินนี่ยากอีช่าง
โดย
ผม
อยากกินอันนึงเดี๋ยวนี้
จะกินยังอ่ะ
มันอยู่วิกซี่พูดว่า
มีชีผู้
มีเงิน
บ่มีเงินเท่าไรว่าจัน
แพง มันแพง จักตอนนั้นเขาว่า400กว่าบาท
400กว่าบาท
499หัวคนหนึ่งนะพี่น้อง
บ้านเฮาก็200,000กว่าเด้อ
แม่น
คำหนึ่ง
คนหนึ่งกินได้ตลอดเลย
ตลอดจนห้านปิด
แบบว่าบ่อั้น นี่นะเว้ยแต่ว่าตอนนี้ครับน่าสิบ่มีมั้งน่าสิ500กว่าบาทแล้วมั้ง
เนาะ
แต่อันนี้400กว่าบาทนี่แต่ก่อนบ่
แม่นอันนั้นแต่ตะกี้พูดอะไรพี่น้องก็4-5 ปีขึ้นหลังเนาะแต่ว่าบัดนี้
มันคือหยังอันนั้นมันเจ้าเว้า
คืออหยังแบบมัน
คาใจได้ข่อย
สะพานโค้งปิ้นข้องอยู่นะ
ปินเลย
ไล่คุบเอากบเขียดกะ
เอา ใจบักแพงคือกินลำบากลำบนแท้
เอาแบบว่ามันหมุนไปเรื่อยๆนะ
โอ้เกี่ยวไปเลย
เกี่ยวไปเรื่อย
เฮาก็ไล่คุบเอาบัดนี้
ไล่เอาบาดนี่
โอ้ยเนาะ
แม่นไป
เอา พาไปกินได้บ่
ก็เดี๋ยวสิพาไปแต่ว่าเงินบ่มีได้บ่เตียงบาทที่นี่
แพงโพดติ
ผมเคยเห็นคำเจ้าบ่เว้านี่ข้อยคิดชวดอยู่ได้บัดนี้
ฟังบอกมานี่ ไว
อย่างเนาะ
มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งอยู่เพิ่นฝากมาให้อยู่
อ้าวสพี่น้องเอ้ยเอานั่ง
คนละพันคนละพัน
ตะหมอบตอบคาซะก่อนชัน
นั่ง
บาทนี่พี่น้องก็เปลี่ยนในวันนี้
เอานั่นบ่เอาเพ่ผาดบานั่นบ่ ศิริวัฒน์
โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้องเอ้ย โอ้ย
ไวเลย
เพิ่นฝากมาตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละบ่เตียงก็ลื้มพี่น้องเอ้ยถ้าเจ้าบ่เว้านี่คิดชวดได้มัน
โอ พี่น้องเอ้ย
เพิ่นฝากมาให้คนละพัน
สาธุพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆ
โดย ไว้ซื้ออยู่ซื้อกินนี่แหละเพิ่นว่าฮู้ว่าสิเข้าในเมืองพี่น้องนี่เนาะ
โดย
เพิ่นให้บอกแต่ว่าเอื้อยใหญ่ใจดีอยู่ทาง ต่างประเทศอยู่เยอรมันพุ่นเพิ่นอยู่
อ๋ออยู่เยอรมันพู
เพิ่นเป็นคนไทยนี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ออกชื่อ
เยอรมัน
ผู้ใหญ่ใจดีก็ได้เด้อว่าซั่นซอยค่ากินค่ายำคนละพันว่าซั่น้
โดย โอ ขอบคุณคร
เอาเบา
ั บผมขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อโอ
จัน โดยคน้ ละพันพี่น้องเอ้ย
1,000 บาท
ก็สิพอ อยู่รอดไปอีกมื้อสองมื้อเอ้าบ่ตุนนะ
ได้ค่าห้องแล้วสมแรงนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โด ย ค่าห้องค่าพักค่าเช่าก็คืนหนึ่ง500-600เลยเนาะ
แม่นแพงพี่น้องเอ้ย
ค่ากินค่ายำพร้อมค่าน้ำเมือกน้ำมันรถล่างพี่น้องเอ้ยก็
ขึ้นทางด่วนทีนึงก็50 บาท
แม่นเริ่มบ่ไหวแล้วแหละเฮาก็สิมื้อสองมื้อก็สิหวนกลับขอนแก่นนั่นแหละ
แม่น
พี่น้องเอ้ยอยู่ในเมืองก็ใช้เงินใช้ค่าใช้จ่ายมันแพงแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยพี่น้องเอ้ยเอา
ก็ต้องเป็นเรื่องธรรมชาติก็เข้าใจอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย้
โอ ยพี่น้อง
เอาบ่จันเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาอวยพรให้ทั้งเมเพิ่นเด้อทั้งพี่เพิ่นแน่เนาะ
ทั้งพี่เนาะพี่น้องเนาะจากเยอรมันเนาะโดยสาธุก่อนอื่นมาจันต้องกราบขอบคุณขอบคุณ
โด ย
ทางพี่ใจดีพี่น้องเอ้ยอยู่ทางเยอรมันเนาะเยอรมนี ที่มีจิตใจงดงามส่งค่าการใช้จ่ายมาให้บ่จันเนาะ
โด
1,000 บาทพี่น้องเอ้ยบ่จันก็ได้รับเรียบร้อยได้เด้อ
ย
กะบ่จันก็บ่มีหยังตอบแทนคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่คำอวยชัยอวยพรให้ทางพี่ใจดีจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะจงอยู่ดีมีแรงจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสบายใจเด้อเนาะพี่ปรารถนาสิ่งใดคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะรับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนเด้อเอื้อยเด้อเนาะ เอื้อยทานมาสำใดก็ขอให้ไหลขึ้นหาเอื้อยร้อยเท่าพันเท่าเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ
สา ธุโดยบ่ตูน
<laughs> โดยพี่น้องเอ้ย
เนาะ ก่อนอื่นทางบ่ตูนก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเนาะทางเอื้อยใหญ่ใจดีอยู่ต่างประเทศ อยู่เยอรมันบ่ทางเอื้อยเพิ่นเนาะ
เยอรมัน
โดย
ที่ได้ส่งเงินส่งคำมาให้ทางทีมงานเราได้ซื้ออยู่ซื้อกินซื้ออยากไปพี่น้องเอ้ยใช้จ่ายไปเนาะแต่ละมื้อละวัน ต้องขอขอบคุญขอบคุณเอื้อยใหญ่ใจดีหลาย ทางบ่ตูนก็บ่มีหยังตอบแทนก็มีแต่นี่ละ คำเว้าคำจาคำอวยพรอวยชัยให้ทางเอื้อยเพิ่นก็จงอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อเนาะ ส่งเงินส่งคำให้ใช้ส่ำใดก็ขอให้กลับคืนไปหาเอื้อย ร้อยเท่าพันเท่าเนาะก็อยู่ดีมีแรง เจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีสา
สาธุพี่น้องเอ้ย
สา ธุโดย เอาก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่บ่เคยพบบ่เคยพ้อเนาะ
โดย
โดย
แต่เก่ามอบเมื่อมอบค่ำนี่ก็เจอแต่อยู่ป่าอยู่ดอนอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาบาดนี้เนาะมีแต่ตึกแต่ห้างพี่น้องเอ้ยบาดนี้
ทงให้ทงนา
เต็มอยู่เนาะ
อ๋อ โธ่พี่
อยู่ระหว่างหุบเขาได้เฮานี่
มามอบเงินอยู่ในกลางเมืองกรุงเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
โอ้ยครั้งแรกมื้อนี้
ขอบคุณขอบคุณหลายๆ
โอ้
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ
อ๋อ
อันนั้นก็ของแสนแสบพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย ของแสนแสบ
แซ่บๆ
เนาะ
แสบเข้าไปถึงซวง
น่าสิมีที่ไปที่มาอยู่ได้ของแสนแสบนี่พี่น้องเอ้ย
บ่
แม่น
จังได้ ตั้งชื่อติ
มีประวัติอยู่
ประวัติแน่นอนข้อยว่า
แต่ว่าจันบ่ขอเว้าแล้วกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
อย่ามันผิดเนาะ
ยันมันผิด
เอาพี่น้องเอ้ยถ้าผู้ใดฮู้ก็คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ FC ก็บอก
โดย
คอมเมนต์ทางช่องบ่เตียงมาแน่ คลองแสนแสบ
ของแสนแสบว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ย
ที่ไปแบบใด
มันมีที่ไปที่มาแนวใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ต้องมีอันน่ะ จุดกำเนิด
แม่
ที่ตั้งชื่อได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปซะนะ
โดย
ไปหากินข้าวกินน้ำได้บัดนี้เนาะโด
ไปซะพี่น้องเอ้ยไล่เด้อเนาะขอบคุณขอบคุณเด้อสบายดี
ยสบายดีเด้อบ่จันบ่ตูน
สบายด
ค่อยค่ำลงีแรงอีกมื้อนึงอยู่ในเมืองกรุงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> โดย
มารอบนี้บ่แม่นมาทำงานพี่น้องเอ้ย มาเที่ยว
มาเที่ยว <laughs> เปิดหูเปิดตา
เปิดหูเปิดตาแหน่สักรอบหนึ่ง
เนาะ ว้าวโตพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยบัดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าป้ามอบเงินอยู่ในกลางเมืองพี่น้องเอ้ยเมืองกรุงเลยนี่ ดูทั้งหัวทั้ง อันนั้นมีแต่ตึกแต่ห้างพี่น้องเอ้ยโอ้ยมีแต่ตึกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ อยู่ข้างพุ่นก็ พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวย่างออกมาแต่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยมีแต่ตึกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยอ้อมหอบเลย พี่น้องเอ้ยเนาะ พุ่นน่ะ สุดแสงหูแสงตาพี่น้องเอ้ย เอามื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนบัดทีนี้พี่น้องเอ้ยเนาะต้องขอขอบคุญขอบคุณทางเอื้อยใหญ่ใจดีที่เพิ่นได้ มีน้ำจิตน้ำใจฝากเงินมาให้น้องให้นุ่งพี่น้องเอ้ยพอได้ ใช้ได้ซื้อกินที่อยากพี่น้องเอ้ยอยู่ในเมืองเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเนาะบ่ว่าสิเฮ็ดธุรกิจ การงานหยังก็ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไปปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการด้วยเถิด สาธุเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อไปพบไปพ้อกัน EP หน้าอีกพี่น้องเอ้ย ไปฝากพี่น้องติดตามรับชมนำกันว่าทางเฮา สิไปเลาะไปเล่นทางใดแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะฝากติดตามรับชมแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุญขอบคุณในไลน์ พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมโดยตลอดมาและก็บ่เคยข้ามโฆษณาทางทีมงานเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายพี่น้อง